ครับท่านผู้ชมครับกลับมาในช่วงที่สามของรายการรวยได้รวยดีคู่ซีคู่รวยนะครับช่วงนี้สนับสนุนโดย
ปุ๋ยเม็ดแท้ตราสดชื่น ปุ๋ยอินทรีย์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เอาละครับช่วงนี้กลับมาพบกับเฮียชูชัยนะครับซึ่งเป็นขวัญใจของเกษตรกรทั่วๆไปเลยนะครับสวัสดีคร
สัวัส
บ
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
แหมรู้ตัวไหมครับว่าเป็นขวัญใจของเกษตรกร
ครับ ก็ผมชูชัยแพรขาวนะครับ ก็ได้แนะนำเกษตรกรให้ร่ำรวยเหมือนผมหลายคนแล้ว
นั่นไงเห็น
อ่า
นะครับ
ไหมเห็นไหมและวันนี้มาพบกับคุณยุ้ยได้ยังไงครับ
<laughs>
ก็แนะนำช่วงที่ว่ามาซื้อของที่ร้านแล้วมีปัญหาเรื่องสุขภาพ
อื
ครับ
ม
ครับ แล้วก็ได้ทำไร่อยู่ติดกันด้วย
อื
อืม
ม
จากตัวเราแข็งแรงก่อนนะเฮียยกยกยกยืดอกยกไหล่ให้ดูนะ ยืดอกด้วยอ่ายืดอกยกไหล่อ่าใช่ไหม
เฮีย เฮียนี่ยกดัมเบลทุกวัน
อ่าคือว่าก่อนหน้านี้เฮียก็ขายของชำ
นะสุขภาพ ใช่ใช่
ครับ
สุขภาพก็ไม่แข็งแรงนะเฮียเนาะ
ใช่
ครับผม
อ่า
แล้ววันนี้ทำให้เขาเชื่อได้ไงครับว่าเราเนี่ยเป็นตัวแทนของความสุขหรือไม่ก็เป็นเชื่อถือได้อย่างเงี้ยครับ
ก็เราใช้ เราใช้ผลิตภัณฑ์มาก่อน
อืมฮึ
แล้วเราก็จ้างเขาไปทำงาน เขาก็เห็นที่เราทำ ของที่เราใช้มันได้ผล
ดีเนาะอย่างเงี้ยกุศโลบายอย่างเงี้ยดีเนาะเนี่ยเข้าใจเข้าใจ
ครับ
<laughs> ก็คือ
จ้างคนที่ไม่เชื่อไปทำให้อย่างเงี้ยแล้วก็ก็ตื่นตาตื่น่ใจกันนั่นนี่คุณยุ้ยเอาเอาตามอย่างบ้างนะใครไม่เชื่อเราจ้างไปทำงานที่บ้านเราเลยเดี๋ยวก็ต้องเชื่อเราเหมือนเนี้ยเออดีฮะและประสบความสำเร็จ
ใช เริ่มต้นจากสุขภาพ
ครับ
ใช่ไหมคะเฮียเป็นสมาชิกมาแล้วหกปี
ครับ
นะเฮียเนาะเราเริ่มต้นนำนำร่องมาจากอะไรเฮีย
นำร่องมาจากดีท็อก
ดีท็อกล้างลำไส้
ดีท็อก อันไหนฮะซัน
ครับผม ซันพาวเดอร์
ซันพาวเดอร์
ใช่เพราะว่าเพราะว่าเกษตรกรอยู่กับสารพิษสารเคมีใช่ไหมคะ
ครับผม
อืม
อ่า ก่อนที่ทุกคนจะทานอาหารเสริมตัวไหนเราก็ต้องให้เราให้เขาดีท็อกก่อนเนาะนะคะ
คือการล้าง
ล้างทั้งระบบ
ล้างใจ <laughs> ล้างใจ
ล้างทั้งระบบเลยนะคะ
เออล้างใจ
ด้วยความที่เราเป็นตัวแทนมาแล้วหกปีเนี่ยเรามั่นใจกับผลิตภัณฑ์ทุกตัวเพราะฉะนั้นเรากล้าที่จะบอกกับลูกค้าทุกรายเลยใช่ไหมคะเฮียชัย
ครับ
ครับ ก็
ไม่บอกเขายังไงอ่ะอย่างคุณยุ้ยนี่บอกเขายังไงอ่ะบอกกินเถอะดีอย่างเงี้ย
อ่า
ดี
เขาจะเชื่อเราเหรอฮะเขาจะเชื่อเราเหรอฮะ
<laughs> เฮียชัยไปแนะนำบอกบอกน้องเขายังไงเอ่ยตอนแรก
ไหนครับ
ก็อ่า
คุณยุ้ย ไปบอกไงฮะ
คือหรือหรือว่าคุณยุ้ยไปเห็นพืชในไร่เอง
อ๋อ เกี่ยวกับปุ๋ยน้ำนี่ไปเห็นเอง
อ่า
เห็นเอง
ครับ แต่ถ้าสุขภาพก็แนะนำ
อ๋อด้านสุขภาพนี่เฮียืชูชัยเป็นคนแนะนำเพราะว่าเขามีปัญหาเรื่องสุขภาพ
อ ม
ครับผม
ครับ
อ๋อแนะนำเรื่องสุขภาพเรดมอสก่อนเพราะว่าเขามีปัญหาสุขภาพ
ครับ
ครับ
พอเขาทานดีแล้วเขาก็ไปทำงานในไร่ของเราได้
ใช่ครับ
แล้วก็เลยไปเห็นซันฮีโร่คู่ซีเพราะเขาเป็นเกษตรกรด้วย
อืม
ใช่ครับ
อ่าก็เลยเอาไปใช้ด้วยใช่ไหมคะ
เขาถามเลยนะครับเขาถามเลย
ใช่ครับ
เออ
อ๋อนะคะ
อันนี้คือเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นการวางแผนไว้ล่วงหน้าอย่างดีมาก
อ่าเฮียชูชัยนำความร่ำรวยมาให้ดีใจไหม
ดีใจจ้ะ
ดีใจตรงที่เราสุขภาพดีด้วย
จ้า สุขภาพดี
แล้วก็เรื่องผลผลิตด้วยใช่ไหม
จ้ะผลผลิตเราก็ดีขึ้นจ้ะ
เดี๋ยวตอนนี้เรามาถามเรื่องผลผลิตก่อนว่าปลูกข้าวโพดกี่ไร่นะคะ
ข้าวโพดกี่ไร่
ยี่สิบกว่าไร่ค่ะ
อ่าแปลงที่ได้มาใช้ซันฮีโร่เนี่ยกี่ไร่คะ
ยี่สิบไร่
ก็ใช้ตั้งยี่สิบกว่าไร่เลยเพราะเพราะว่าใช้ยี่ห้อเดียว
ใช้ยี่สิบกว่าไร่เลยแล้ว อ่า แล้วทีนี้ก่อนที่จะมาใช้ซันฮีโร่ที่พูดถึงเรื่องปัญหาของใบด่างใบอะไรเนี่ย
อืมอืม
แล้ว อ่า เก็บเกี่ยวไปเนี่ย ระยะ ระยะการเก็บเกี่ยวหนึ่งฤดูกาลเนี่ยได้กี่ตัน ไร่ละตกได้ไร่ละกี่ตัน
ประมาณ
ข้าวโพดคิดยังไงครับข้าวโพดคิดยังไง
เป็น เป็น
เป็นเป็น
เป็นเป็นตันค่ะ
เป็นตัน
ตันเหมือนกันใช่ไหม
อ่า
การครับ
เป็นตัน
ก็คือหนึ่งหนึ่งไร่เนี่ย
แต่แต่ว่าหนึ่งไร่จะได้หกร้อยห้าร้อยถึงหกร้อยกิโลไม่ถึงตันค่ะ
หกร้อยหกร้อยกิโลก็ถ้าสิบไร่ก็หกพันเนาะพี่นกเนาะ หกพัน
ใช่
หกตันประมาณ
ทีนี้ถ้าสิบไร่ สิบไร่หกร้อย
อืม
ใช่ไหมคะ ทีนี้พอเรามาใช้ซันฮีโร่เนี่ย
ละ
ได้ตัน
ไล่
แตกต่างยังไง
สาม
ได้ตัน
ตันสามตันสามค่ะเพิ่มขึ้นอีกเท่า
ตันสาม อีกครึ่งหนึ่งเลยอ่ะ
ครึ่งหนึ่ง
คือปกติได้แค่หกร้อยกิโลอันนี้ได้
ตัน
พันสาม
พันพันสามร้อยค่ะพันสามร้อย
ได้พันสามร้อยอ่ะ ครึ่งหนึ่งอ่ะค่อนไปค่อนเลยอ่ะ
เพิ่มเป็นหกเจ็ดร้อยอ่ะ
แล้ว
ใช่ใช่ใช่
แล้วทีนี้ถ้า ถ้าเราปลูกเยอะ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 ก็กำไรสิ
เอาก็น่าพึ่งโอ้โห
ก็รวยสิ
ค่ะ
แต่พอดีพ่อแม่หมดที่แค่นั้นนะครับนะฮะไม่เหลืออะไรแล้วอะครับ
แล้วต้นทุนล่ะคะ เรื่องของต้นทุนล่ะคะ
ต้นทุนเนี่ยเราลด
เพิ่มหรือเปล่า
เราเราลดลงเพราะว่าเราจะลดปุ๋ยเคมีลงนะคะ
เมื่อก่อนใช้ปุ๋ยเคมีใช้ยังไง
อ่า
ไร่ไร่ละกระสอบ
ฮะ ไร่ละหนึ่งกระสอบพอมา
ค่ะ
อืม
ใช้ของเราแล้ว
ใช้ครึ่งกระสอบพอ
ทำไมใช้ครึ่งกระสอบอะครับ
เราก็ฉีดปุ๋ยนี้บ่อยๆขึ้น
พอเห็นแล้วมันงามอยู่ใช่ไหม
อ๋อ ฉีดฉีด
ค่ะ
ยังฉีดยังไงฉีดตอนเช้า
ฉีดยี่ ฉีดตอนเช้าจากตีห้าถึงสามสามโมงเช้าอ่ะเก้า
สามโมงเช้า
อ่
โมงเช้าอ่ะ
อ่าไม่เกินนั้นเนาะใช้อัตราส่วน
า ยี่สิบซีซี
ยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
แล้วเฮียไปเห็นของเขาเปลี่ยนแปลงยังไงครับเฮีย
นะครับ
ไปดูไหมไปดูไหม
ก็เปลี่ยน ไปดูก็อยู่ติดกันครับ
อยู่ติดกันเลย
ครับผม
อืม
เฮ้ยยายคนนี้สงสัยจะล้ำหน้าล้ำตาเราอะไรอย่างคิดอย่างงี้บ้างไหม
ไม่คิดอะครับ
ไม่คิดเลยคิดยังไงฮะ
เพราะว่าอยากอยากให้เขาได้ผลผลิตมองละแวกรอบๆ
อื ม
ที่ว่าเห็นผลไม่มานี่ก็ใจเสียหมดแล้ว
อ๋อ
เออใช่ใช่ใช่
มันมันมีแต่ใบเหี่ยวใบเหี่ยว
อ่า
ใบไหม้อ่ะ
ไม่ไม่
ครับ
ใบไหม้ถึง
ตอนนี้คนอื่นเป็นไงบ้างในรอบๆบริเวณบ้านเรา
ก็เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยเราแล้วใช่ไหม
เรียบร้อย
หรือว่า
เรียบร้อยเจ๊กครับ
เจ๊ง <laughs> คนที่ไม่เชื่อ
เรียบร้อยเป็นหนี้เจ๊กหมดแล้วครับ
อ้าวเหรอโอ
ครับ
แต่คนใช้ซันฮีโร่เป็นยังไงคะ
้
อ๋อ
ตอนนี้
รวย
รวย
เห็นคุณยุ้ยบอกว่าเหลือสองลายอ่ะของเฮียเหลือของเฮียกับของเขาเหรอ
ยิ้มออกครับ ครับผม
ที่เห็นจะเป็นมีผลในตอนนี้นะ
ก็ยังมีสองชั้นสามชั้น
โอ้โห
ข้าวโพดนะครับ
ครับเอาฝากฝากธุรกิจไว้หน่อยว่าตอนนี้คุณยุ้ยสมัครยัง
สมัครแล้วครับ
สมัครแล้ว
อ
ครับ
ื
เปิดโอกาสเขายังไง
ม
เปิดโอกาสทางธุรกิจ
ครับ
ก็แนะนำให้เราเปิดชีวิตเปลี่ยนใจตั้งมั่น แล้วก็คิดว่าสิ่งที่เราทำถูกต้อง เราก็สามารถทำธุรกิจกับแฟรนไชส์ได้
อืม
เพราะว่าธุรกิจนี้ไม่ได้ยาก เพียงแต่เรารู้จักคนมั่ง เราก็สามารถสำเร็จนะครับ ขอให้มันมีความตั้งมั่น เราจะทำเต็มร้อย สิ่งที่เราจะได้กลับมาก็จะเต็มร้อยอย่างที่เราตั้งใจนะครับ
ครับโอ้สุดยอดปรบมือหน่อยครับปรบมือหน่อยครับแน่เขาบอกว่าเข้ามาสู่ธุรกิจของเราแล้วเนี่ยจะอายุเท่าไหร่ก็ไม่เกี่ยง มันเกี่ยงอยู่อย่างเดียวคือ คุณตัดสินใจหรือยังเท่านั้นเอ่ง
ใช เพราะว่าบริษัท Star Sunshine มีระบบรองรับนะคะ การสมัครเป็นสมาชิกก็แค่ สี่ร้อย บาทนะคะ คุณก็ได้คู่ซีไปฟรีหนึ่งชุด
อืมนี่ง่ายๆเลย
นะคะ ค่ะผู้นำเราทำสำเร็จมาก่อน เป็นตัวอย่างให้คุณเดินตามได้ง่ายๆไม่ยากเลยนะคะ
ครับ
สมัคร สี่ร้อย ฟรีครั้งเดียวตลอดชีพด้วย ไม่ต้องต่ออายุ
ครับ
ไม่ต้องรักษายอดนะคะ บริษัทเราจ่ายค่าคอมมิชชั่นทุกวัน
อ๋อเหรอ
ยกเว้นเสาร์อาทิตย์
อ๋อยะแค่นั้นเอง
นะคะจ่ายค่าคอมเร็วที่สุดหนึ่งเป็นแผนการตลาดที่หนึ่งเดียวในประเทศไทยนะคะ สุดยอดเลยนะคะใช่ไหมคะเฮียชัย
ครับอ่ะ
ก็มีแผนเดียวนะครับที่ว่าได้เงินง่าย
ก็คือ
ค่ะ
ใช้คนน้อย
ใช้คนน้อยนี่
อ่า
ครับ
แหละเนาะนี่แหละคือธุรกิจของเรานี่แหละเนาะแล้วคุณคุณยุ้ยล่ะครับเป็นไงบ้างครับเขาหลอกมาให้รวย
ก็ดีใจค่ะ
เอายังดีใจอีกเขาหลอกมาให้รวยนะเนี่ย
ดีใจค่ะ
ดีใจนะเห็นไหมครับนี่คือจากปากของเกษตรกรจริงๆเลยแต่เมื่อก่อนไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
นะครับไม่เชื่อเลยนะครับแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้น
ต้องลองกับตัวเอง
เอาว่าถ้าเกิดท่านใดที่มีโอกาสจะเปลี่ยนแปลงชีวิตที่โทรศัพท์มาสอบถามกับทีมงานเลยนะครับหรือว่าอยากจะอยู่กับเฮียชูชัยก็ได้จะอยู่กับพี่ปุ้มก็ได้จะอยู่กับใครก็ได้ในทีมงาน
อุ้มนำรวย
อุ้มนำรวย
ช่วยกัน
ช่วยกันทำเนี่ยนะคะ
กันทำนะครับนะถ้าไม่ช่วยกันทำก็ไม่รวยจริงๆนะครับคุณปุ้มครับช่วยฝากธุรกิจไว้สักนิดนึงให้กับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ครับ
ค่ะ วันนี้บอกเลยค่ะว่าให้ทุกคนเปลี่ยนชีวิตนะคะ วันนี้ธุรกิจของเรานะคะ บริษัท Star Sunshine เปิดกว้างนะคะ
ครับ
นะคะ บริษัทมีระบบรองรับ มีการอบรมนะคะ สัมมนาคนไม่ธรรมดานะคะ บริษัทมีอ่ารีสอร์ทเป็นของตัวเองนะคะแล้วก็มีศูนย์ขยายงานของบริษัทเนี่ยทั่วประเทศเลย
ครับ อืม
แล้วก็ของสมาชิกอีกนะคะ บริษัทท่านประธานโกสิทธิ์พริวัลแล้วก็ท่านรองเจี๊ยบใจดีมากๆเลยนะคะก็ต้องขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ
ครับผม
ที่ให้โอกาสทีมงานปุ้มนำรวยได้นำเสนอสิ่งดีๆนะคะ ให้กับพี่น้องเกษตรกร แล้วก็ผู้ที่มีงานประจำทำอยู่ แล้วก็อยากทำเป็นธุรกิจเสริมตรงนี้นะคะ
ครับ
ทีมงานเราพร้อมที่จะส่งเสริมคุณนะคะ เพื่อที่จะให้มารวยด้วยกันกับธุรกิจสตาร์ซันชัย
อืม
สินค้าขายตรงในราคาขายส่งวันนี้เราพร้อมแล้ว
ครับ
คุณละพร้อมหรือยังคะ
ถูกต้องครับคุณพร้อมหรือยังนะครับที่จะให้พวกเรานั้นไปช่วยในเรื่องของการร่ำรวย
ใช่แล้วค่ะ
นะครับโดยเฉพาะเฮียชูชัยทีมงานปุ้มนำรวยแล้วก็เศรษฐีใหม่
<laughs>
วันนี้สู้ยังไงครับเศรษฐีใหม่
โอ้จะทำให้ดีที่สุดนะ
อืมนะครับเวลาที่เหลืออยู่นั้นอาจจะไม่รู้ว่าจะกี่ปีแต่วันนี้ขอทำให้ดีที่สุดเท่านั้นเองนะครับเอาละครับติดตามได้นะครับในรายการ
รวยได้รวยดีคู่ซีคู่รวยนะคะ
รวยได้รวยดีคู่ซีคู่รวยนะครับวันนี้คงจะหมดเวลาแล้วนะครับก็ติดตามได้ในช่องนี้เวลาเดียวกันนี้นะครับวันนี้ผมนกแล
อุ้มวีรยาดา
ผมชูชัยแพรขาว
เวลาวันยุ้ยค่ะ
ครับก็ต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วอย่าลืมติดตามนะครับสำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ